Why the sun shines on you? I need some love to rain on me. Gotta get over you. Nothing for me to For you. Nothing for me to do. Let's cry, one last cry for I leave it all behind. I got to put you off my mind this time. Stop living life. หาอะไรเต้ฮะเอาไปใช้ก่อนไม่เอาอาบน้ำเหรอ
จะเก็บของไง
เก็บแล้วเหรอเขาเก็บกันหมดยังอ่ะ
ยังยังยังบางคนไม่เก็บเก็บคนที่จะเขาเก็บคร่าวๆ
จริงเหรอ มันไม่ไม่ได้ออกมากไง ออกเบาๆอ่ะ If I leave it all behind, I got to put you out my mind this time. Stop living life. 'Cause round life goes on.
เขาหยิบมาแล้วเขาไปพูดอะไรได้ยินปะ
ไม่ใช่อันนั้นเหรอ ของอ้นกล่องอ้นที่อ้นขำมาแรกอ่ะ
ใช่เป็นใช่ว่าเป็นเป็นนี่ป่ะเป็นแฝดป่ะ
ใช่แฝด คนไหน
ใช่แฝดแฝดคนไหน
อ้าวเป็นแฝดกี่แฝดวะ
แฝดแฝดแฝดอาหารหรือว่าเป็นแฝดอีกคนหนึ่ง
ตายละ
แฝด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 มีสองคน
อ้าวมีสองคนแล้วเหรอ
อาหารหรืออีกคน
อาหารหรือคน
ตึบละตึบ
คิดว่าคนนะ
ใครวะ
แฝดอะมีสองมีสองแฝดมีแฝดมีแฝดคันที่
แฟดคันทรี
แล้วก็แฝดอุปกรณ์เล่นกีตาร์
แฟนคันที่คือใครอ่ะ
อ๋อแฟนคันทรี
คันทรี
แล้วก็แล้วก็ไม่
ชัวร์
no แต่แฝดที่ผมบอกอะคืออีกแฝดหนึ่ง
แฟดอะไร
แฟด แฟด แฟด
แฟดแรงนะ
เออแฝดแรงอะ
เออแฟดแรง
จะมีคนคนคนที่
แล้วคนนั้นอะอยากรู้ว่าเขาพูดอะไรอะ
เขาบอก
ทีมหิวไหมครับ
ตอนไหนที่คุยกับที่คุยกับอีกคนนึงใช่ไหม
จบครับ
เออเออที่คุยกับฝาแฝด
ไม่มีเพื่อนกินแล้วครับ
คือ สองคนเนี้ยคนหนึ่งอ่ะคือชอบเหมือนกัน แต่บังเอิญว่าไอคนเนี้ยถามถามไอคนนี้สูงกว่านะ
คนซ้ายคนซ้ายคนสูงกว่าคนสูงกว่า
อ่ะคนเนี้ยมันมันถามมันมันถามมันถามไอคนเนี้ยว่า
Plans and think
เจมส์เจมส์หิวไหมครับ
ไม่หิวครับ
จบครับไม่กินก็ได้
เฮ้ยพี่กินไปดิ
ไม่เอาไม่มีเพื่อนไม่เอา
ไอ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 คนเนี้ยนะครับ คือไอคนไอคนเนี้ย
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเขานั่งเลย
มัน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 เขาเรียกว่าไงมันมันเหมือนกับว่าถามคนเนี้ยมากมายเลยว่าอย่างงู้นอย่างนี้ไหมคือไอคนเนี้ยก็มี
ไม่กินไม่กินไม่กินเราจะไม่กินเราจะไม่กิน
ใจแต่ว่า ว่ามันกับถามมากเลยไอคนเนี้ยก็เลยแบบ
ไม่กิน ไม่กิน
ขี้เกียจละเลยบอกปัดว่าไปคนเป็นคนอื่นแทน
อ๋อเป็น
อ่า เออเออเป็นหมิงซื่ออะ
อ่า
ตัวจริงแล้วก็
พูดเรื่องอะไรกัน
เสร็จปั๊บ
กิมงงมาก
เรื่องของผู้ใหญ่
เสร็จปั๊บใช่ไหมเป็นเป็นชอบเต่าหมิงซื่อใช่ไหมเสร็จปั๊บ ไอคนเนี้ยก็คิดว่าเชื่อจริงๆว่าไอเนี้ยชอบเต่าหมิงซื่อ
อ๋อ พี่ต้น
ซึ่งคนเนี้ยก็มี
เคยดูหนังเรื่อง Miss March ไหมครับ
ท่าทางแบบว่าทำเป็น
Miss March Miss March
ชอบทำเป็นอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ความจริงไม่ใช่ความจริงคือกลบเกลื่อนแล้ว
รู้อันอันนี้คือเจมเจมรู้ได้ไงอะ
ฮะ
รู้ได้ไงว่าเขาเขาเป็นอย่างนั้นจริง สนิทใช่ไหม
รู้อยู่แล้วเออแล้วเสร็จปั๊บ
คือมันมันเป็นหนังสไตล์ที่
เขาเขาเล่าให้ฟังว่า
คือเขาเขาพยายามจะบอกพยายามจะบอกว่าเขาอะชอบเต่าหมิงซื่อ
สิบแปด plus
นี่คือเจมรู้รู้รู้ด้วย
สิบแปด plus
เขาพยายามจะบอก
ความรู้สึกหรือว่าอะไรอะ
เป็นหนังตลก
อยากรู้รู้จริง
คือรู้ตั้งแต่รู้ตั้งนานแล้วอะรู้ตั้งนานแล้วอะเออแล้วคือว่า
ปู่ครับ
ว่าเป็นคนไอคนเนี้ยก็เลยเกิดอารมณ์ว่าแบบว่า
วันนี้ปู่ไม่หิวเหรอครับ
เอาอย่างนี้ละกันเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยคือเหมือนกับว่าไอเนี้ยก็บอกว่าถ้าถ้าไม่ได้
แหมพี่พี่โปเต้ไอยพี่พี่คชาทำเนียนจะมาชวนกิน
โอเคครับวันนี้ไม่กินครับไม่มีเพื่อนครับ
ชอบอะ ถ้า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 อันเนี้ยไม่ไม่ไม่ชอบนะงั้นช่วยช่วยนี่นะช่วยช่วยคนนี้นะ
คนไหนเป็นคนพูดคนนี้พูดอ่ะ
คนนี้พูดว่าถ้าคนนี้ไม่ได้ชอบอะช่วยคนนี้นะ คนนี้ก็เลยต้อง
ต้องช่วย
เพราะว่าเพราะว่าเหมือนกับว่าไม่รู้แล้วที่คุยกันเมื่อกี้ก็คงจะคุยแบบว่าเธออะไรอย่างงู้นอย่างนี้หรือเปล่า
โอ้ยถ้า
แต่คือว่าแต่คือว่าคนเนี้ยชัวชัวที่เป็นคนเขียนอะ
โอ้ยแต่แต่แต่ไอเนี้ยแฝดคนเนี้ยจริงๆก็น่าสงสารเหมือนกันนะ
แฟดไหนแฟดคันทรีหรือแฟด
ใช่ไหม
แฟนไหน
แฝดคนเนี้ย
ทำไมทำไมคนต้องน่าสงสารนะ
เหมือนเขา ทำตรงข้ามกับความคิดอะความรู้สึก
ไม่ไม่เออเดี๋ยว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 เพราะคุณเขาพูดเพราะจะประคุณทูลหัว
คิดออกละมีแฟดคันทรีกับแฟดทรโขง
เออ
เออ
แฝดแฝดแฝดคือไม่
อันอันนี้คือคนลับนะคุณไปคิดกันเอาเอง
คือแฝดโทรโขงคนนี้คือเขาแบบโอเคว่าชอบแต่ไม่ได้ชอบไม่ได้ชอบถึงขนาดว่าแบบ ต้องต้องคือแบบเหมือนกับว่า เหมือนกับพี่พี่ชอบพี่ปิ๊กอย่างเงี้ยเฮ้ย
ผม
ผมขอโทษผมขอโทษผมขอโทษ
ผมไม่ได้ชอบนะครับผมไม่ได้ชอบ
เหมือนกับไม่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 ชอบไม่ได้ชอบเหมือนกับเหมือนกับ
ไม่ชอบ
normal อ่ะเหมือนกับระดับ normal อ่ะ
แค่ normal อะ normal
เออยังยังไม่ถึงกับ
มันเป็นแค่เหมือนแบบรู้สึกแบบเออเขาร้องเพลงเพราะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แต่ว่าอันเนี้ยคืออาจจะเป็น normal ตอนปลายใกล้ hard แล้ว
คนไหน
คนคนเนี้ย
แล้วคนเนี้ย
เฮ้ยคนนี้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  normal ตอนปลาย
จริงเหรอ
มานับนิ้ว
normal ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าตอนปลายมากเหมือนกับ normal กลางๆอ่ะกำลังจะขึ้นไป normal ตอนปลาย
มานับนิ้ว
ก็คือเหมือนกับว่าโอเคอยู่แต่ว่าไอตัวสูงเนี่ย
ฮาร์ด
มันมันไปมันไปเกือบจะ hard แล้ว คนหล่อลำบากไงล่ะพี่
ไหนไหนไหนเดี๋ยวเดี๋ยวอันไหน อ่า
เคลียร์กัน
คู่ไหนที่จะ
เคลียร์หน้า
normal ไปจะเกือบห้า
เอ่อโทรโข่งโทรโข่ง
โคงหนึ่งสอง
โคงหนึ่งสองนี่โคงโคงโคงหนึ่งโคงสองรู้จักใช่ไหมคนไหนคือคนไหน
โข่งต้นโข่งปลายโข่งไหนอะ
นี่คือโคงรู้จักใช่ไหมว่าคนไหนคือคนไหนรู้ใช่ไหม โทรโข่งจะมีจะมีเป็นแฝดแฝดโทรโข่งจะมีสองคนใช่ไหม
จะมี
แล้วพี่รู้ใช่ไหมว่าคนไหนเป็นคนไหนเนี่ยดูจากระดับความความสูงต่ำของนิ้ว
สูงอ๋อโอเคแล้วโข่งไหนล่ะ
ชอบทั้งสองโคงเลย
รอ
แต่คนที่เขียนว่าแอบปลื้มอ่ะคือโข่งนี่
โอ้
เออแต่รู้สึกลายมือคุ้นๆนะ
เห็นไหม
ลายมือคุ้น
ก็ลายมือลายมือเป็นลายมือเดียวกับที่เขียนน้ำให้ผมเลยตอนตอนแรกเขาเป็น
ๆในน้ำใช่
buddy ผมอะ เขียนน้ำให้ กล้องเฟดมาแล้วครับ อร่อยอะพี่
มันไม่อร่อยหรอก
อุ้ย
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่อร่อยหรอกมันอร่อยมาก แต่ว่ามันเย็นด้วยมันเลยยิ่งอร่อย
อ๋อ
พี่ชอบกินนมนี้อยู่แล้วแต่ว่า อยากกินรสสตรอเบอรี่ครับ
ปกติผมซื้อผมซื้อเป็นแกลลอนใหญ่ๆเลย
เออเหมือนกันเหมือนกันชอบกินอะไรร้อนใหญ่เหมือนกัน
เคยซื้อแบบนั้นอยู่พักหนึ่ง
ไม่หมดเหรอ
คือชอบกินนมมันนมเนี่ยแต่ผมรู้สึกว่า ผมต้องลดหน่อยเพราะผมเริ่มอ้วนแล้วเพราะนมนี้มันมี
ความจริงถ้าพี่คชาไม่คิดอะไรมากอะไรมันก็อร่อยนะ
มีมันเนยครับ
อืม
ผมชอบอันนี้มากเลยไส้กรอกข้าวผัด มันดูมีอะไรดี บะหมี่เป็ดก็อร่อย
มีพะโล้สิ
ผมชอบเป็ดย่างทรงเครื่องนะแต่พะโล้ก็อร่อย
อ๋อ
หิวหิวคนหิวก็หิวไป ทดลองพริกสด วันไหนอยู่บ้านนี่ไม่ชอบใครเอาฟุตลองมาตีหัวแตกเลยนะ
แข็ง
อ๋อนี่อันนี้อันนี้ไม่แข็ง ข้างล่างแข็งเอาแฮมก็ได้นะแฮมฟาดหัวแตกเลย โอ้
โอ้โห โอ้ยแข็งอะ
ไม่ได้แข็งธรรมดาแข็งมาก
จำไม่ได้อีกแล้วว้า
เดี๋ยวมา
ไปไหน
หยิบบาสเกตบอล
ลมหายใจ
โอ้โหตัวแรกเรื่องเด็กนะครับ เหมือนเราว่าเพลงเลย
พี่บ้ามากอ่ะ
ทุกคนทุกคนก็อยากทำให้มันออกมาดีที่สุดอย่างที่เราซ้อมเนาะพี่เนาะ คือตอนตอนพี่ซ้อมพี่จะรู้สึกป่าว่ารอบนี้เป็นรอบที่ ดีที่สุดของเรามันมีอยู่รอบหนึ่งพี่รู้สึกว่าหรือไม่มี
ยัง
มีปะ
เรากันกระซิบเมื่อวานอ่ะ รอบนั้นถูกแล้ว
ของผมรอบตอนเนี้ยมีอยู่รอบนึงดีมากดีแบบ
ตอนนี้แรกตอนนี้
มาไม่มา รักเธอแบบเดิม ตลอดไป เพื่อวันใดเธอ ว่ารักกัน หรือเปล่า เพื่อวันเวลาที่เดินผ่านอาจจะเจอจาก ฉันรักเพียงแค่เธอ พอพอ พอได้ พอพอได้ แค่ทุกครั้ง ไม่ใช่แค่ความฝัน เป็นเธอในทุกวัน ที่รักกันอยู่ตรงนี้ รักกัน หรือเปล่า เพื่อวันเวลาที่เดิน นี้ต้องเจออะไร ฉันรักได้เพียงแค่ เธอ ก็มีเธอคนเดียวทั้งหัวใจ
อ๋อครับ
ใจมันยังยอมมันยังอยากจะรักเธอ
มีหน้ารู้สึกอะว่าคนเนี่ย ดูเปลี่ยนไป เขาไม่ค่อยกล้าคุยเออ
เป็นกับพี่เหรอ ไม่เกี่ยว
จริงๆเขาไม่กล้าคุยเมื่อก่อนเขาจะกล้าคุยมากกว่านี้แต่พอแบบหลังจากช่วงเวลาหนึ่งเหมือนแบบมันหลังจากประกาศบัดดี้อะตอนที่เหมือนเหมือนเหมือนมีการเปิดใจของผู้หญิงกันอะไรเงี้ยผู้หญิงน่าจะคุยอะไรกันได้อย่าง เขาเริ่มแบบ drop ลงอะเริ่มไม่ค่อยกล้าคุยแล้ว
คือความจริงรู้เปล่าว่ามันไม่ใช่เพราะผู้หญิงนะเพราะเขารู้ว่าผู้ชายก็พูดกันพวกผู้ชายก็พูดกัน
เขารู้ว่าเรื่องอะไร
อย่างพี่คชาไงก็พูด เขาว่าเขาว่านะเขาคุยกับผมนะเขาบอกว่าพี่คชาไงก็พูดบอกว่าเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยว่า คือไม่ชอบไม่ชอบมันแบบ เหมือนกับว่า ไม่ชอบอะเขาไม่ชอบให้พูดอะเขาก็เลยแบบ เออ
พี่คาชา
คชา พี่
ชอบ
พี่คาชานะคาชา พี่ช้างอะ
พี่ช้างเลยเหรอพี่ช้าง
เออ พี่ช้างเขาก็เหมือนกับว่าพี่เขาบอกว่า พี่ พี่อาหารอะเขาบอกว่าพี่ช้างอะ ก็มาบอกไปบอกพี่อะบอกพี่อะเขาบอกบอกพี่ว่า บอกพี่ว่าพี่ว่าพี่อาหารแอบมีแบบมีใจให้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยบอกว่า
เอ้ยอยากรู้ทำไมถึงเรียกอาหารวะ
ฮะ
ทำไมเรียกอาหารวะ
พะแนงไง
อ๋อ
เออนั่นแหละเขาก็เลยแบบเหมือนกับว่าเขาไม่เขาไม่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 อยากให้พูดอย่างนั้นอะมันเหมือนกับว่าคนมันเริ่ม
เริ่มรู้
มันก็เสีย self แบบพี่พี่ชอบสมมติพี่เกิดสมมติพี่อ้นอย่างเงี้ยชอบพี่ต้นอย่างเงี้ยแล้ว เกิดแบบ อยู่ในรายการอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่อ้นชอบพี่ต้นอะไรเงี้ยพี่จะบอกให้เขารู้ไม่อยากหรอก
อืม
มันไม่มันไม่ดีด้วยอะแบบเราเป็นเพื่อนกันดีกว่านะยี่สิบสี่คน
อืม ปะ คุยกันเรื่องอาหารครับ อาหาร
พี่ไทย
เนี่ยอยู่ใช่ไหม
พี่ไทย พี่ไทยเต้นท่าหนอนให้หน่อยดิ
เล่นไปแล้ว
นี่มันงูหนอนหนอนหนอน
ยังไงอะ
หนอนเนี่ยหนอนถูกแล้วอันนี้เป็นหนอนแบบยืนเนี่ย
นี่ไงหนอนนี่ไง
อย่ามา present อย่ามา present วีตัวเองผมไม่ชอบ
เฮ้ย
นี่ไงนี่ไงหนอนนี่ไงนี่ไง